ดูสองข้างเปรียบเทียบกันจะเห็นว่าข้อเข่าของคนปกติเนี่ยจะมีเอ่อเป็นรอยเขาเรียกว่ารอยลักยิ้มของข้อเข่านะครับซึ่งถ้า
ตรงลูกสะบ้าใต้ลูกสะบ้า
ชะมาอยู่ข้างๆนะครับอยู่จริงๆเอ็นเอ็นลูกสะบ้านะครับนี่จะเห็นรอยลักยิ้มของลูกของข้อเข่านะครับ
ใช่ อ่าฮะ ครับ
ถ้ารอยลักยิ้มมันหายไปก็แสดงว่ามันอาจจะมีน้ำในข้อเข่า ซึ่งอาจจะเป็น
อ๋อ
เป็นลักษณะของอาการแสดงที่บอกในเรื่องของการที่มีข้อเข่าอักเสบหรือข้อเข่าบวมอยู่นะครับ
วันนี้ที่มาหาหมอเพราะว่าเจ็บเข่ามากค่ะ เดินขึ้นลงบันไดแล้วขาพลิกอะค่ะ ก็เลยกังวลว่าจะเป็นอะไรมากหรือเปล่าค่ะ ก็ปวดมาสองวันแล้วค่ะ เป็นมาสองวันแล้ว ก็ยังไม่ได้รักษาตัวยังไงก็เลยรีบมาหาคุณหมอค่ะ เพราะว่ายังมีอาการเจ็บมากอยู่ กังวลค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าที่เข่าเราจะเป็นโรคอะไรหรือเปล่า เป็นโรคข้อเสื่อมหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าค่ะ ก็เลยมาหาผู้เชี่ยวชาญทางด้านเอ่อโรคกระดูกหรือว่าข้อเข่าดีกว่าค่ะ ที่เกิดอาการนี้เพราะว่าเราใส่รองเท้าส้นสูงอาจจะเดินไม่ระวังทำให้มีการบิด ก็เลยทำให้เกิดโรคเอ็นรอบข้อเข่าอักเสบได้
วันนี้คุณพี่มาพบคุณหมอด้วยอาการอะไรครับ
ค่ะ พอดีว่าปวดเข่ามากอะค่ะเพราะว่าเดินขึ้นบันไดแล้วก็มีแบบบิดนิดนึงอะค่ะ
ครับ
ก็เลยกังวลว่าจะเป็นอะไรมากหรือเปล่าค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ของคุณภัทรพรนะครับปวดเข่าเป็นมาประมาณกี่วันนะครับ
ค่ะ เป็นมาสองวันแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
สองวันนะครับแล้วก็ที่ปวดเข่ามาเนี่ยเป็นมาสองวันไปมีอุบัติเหตุอะไรมาหรือเปล่าครับ
เอ่อเดินขึ้นลงบันไดค่ะอาจารย์แล้วระหว่างที่เดินนะคะมันแบบเหมือนกับว่าพลิกนิดนึงอะค่ะ
มันพลิกนะ ใส่ส้นสูงหรือเปล่าครับผู้หญิงเวลาใส่ส้นสูงแล้วพลิกมันเจ็บ
ใส่ส้นสูงด้วยใช่ไหมครับอ๋อพลิกพลิกยังไงอะครับ
ก็มีมีด้วยค่ะอาจารย์ ก็บิดอะค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
อ๋อบิดนะแต่ว่าไม่ได้ล้มไม่ได้กระแทกนะครับ
ไม่ได้ล้มค่ะ
แล้วตอนที่ปวดแล้วพลิกเนี่ยได้ยินเสียงเอ่อดังปึ๊กกึกหรือเปล่าฮะหรือว่ามีล้มลงไปพับเลยไหมครับ
อ๋อไม่ได้ล้มค่ะแต่ว่ามันรู้สึกเสียวแล้วก็เจ็บมากอะค่ะ
เสียวเสียวนิดหนึ่งนะครับอ๋อแล้วก็เจ็บมากนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็กังวลมากค่ะ
ครับ กังวลนะครับก็เลยแล้ว
ค่ะอาจารย์
แล้วได้รับยาใช้การรักษากินยาอะไรมาก่อนไหม
ยังค่ะอาจารย์ยังเลยค่ะ
ยังนะครับ ครับ
อาการแบบนี้คือเป็นอะไรครับคุณหมอ
คือจริงๆเนี่ยของคุณภัทราพรเนี่ยยังอยู่ในกลุ่มของอายุน้อยนะครับเราก็คงจะไม่ได้สงสัยเป็นเรื่องของข้อเสื่อมอะไรหรอกนะครับแต่ว่าอาจจะต้องระวังนิดนึงเรื่องของเอ็นรอบข้อเข่านะครับซึ่งประวัติที่จะต้องถามคือเอ็นอาจจะมีการฉีกขาดได้หรือว่าอย่างอย่างโมเดลของข้อเข่าเนี่ยครับข้อเข่าจะมีกระดูกอ่อนนะครับแล้วก็ในข้อเข่าเนี่ยจะมีเอ็นด้านในเอ็นด้านนอกหมอนรองกระดูก
ครับ
เอ็นไขว้หน้าเอ็นไขว้หลัง
ครับ
ในข้อเข่านะครับนั้นการที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นซึ่งส่วนใหญ่นะครับจะเป็นอุบัติเหตุแบบจากการเล่นฟุตบอลหรือว่าจากการเล่นกีฬาหนักๆอาจจะทำให้เกิดเอ็นขาดในข้อเข่าได้แต่ว่าในกรณีแบบนั้นเนี่ยอาการจะเป็นเยอะนะครับเช่นล้มลงมาแล้วจะเกิดเข่าบวมทันทีถ้าไม่ไม่ไม่เป็นทุกเอ็นนะครับถ้าเป็นเอ็นไขว้หน้าซึ่งเป็นเอ็นที่ใหญ่นะครับแล้วก็มีเลือดมาเลี้ยงเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการบวมชัดเจนแต่ถ้าเกิดเป็นหมอนรองกระดูกถ้าฉีกขาดอาจจะไม่ได้บวมทันทีนะครับแต่ค่อยๆบวมค่อยๆบวมแล้วก็แต่หลังจากที่ลมมาแล้วเกิดหมอนรองถ้าเป็นในกรณีของหมอนรองกระดูกฉีกขาดเนี่ยอาจจะยังพอจะเดินได้แต่ยังมีการบวมแล้วก็ยังเจ็บอยู่นะครับ
ครับ สมมุติว่าคนไข้เอ่อเกิดบาดเจ็บจากเส้นเอ็นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะส่วนไหนก็ตามทีเนี่ยนะครับไม่มาพบคุณหมอ
ครับ ครับ
ร่างกายของเราเนี่ยสามารถฟื้นฟูรักษาตัวมันเองได้ไหมครับ
โดยทั่วๆไปนะครับถ้าเป็นเอ็นที่ฉีกขาดจำนวนที่เป็นบริเวณเล็กน้อยนะครับไม่ได้เป็นเยอะเนี่ยร่างกายมักจะมีการหายด้วยตัวของมันเองได้แต่ขึ้นอยู่เอ็นตรงไหนนะครับถ้าเป็นเอ็นไขว้หน้าและเอ็นไขว้หลังเนี่ยถ้ามีการฉีกขาดทั้งหมดมักจะมีไม่มีการหายเองเพราะมันเป็นโครงสร้างที่อยู่ในข้อเข่า
ครับ
โครงสร้างในข้อเข่าจะมีน้ำในข้อเข่านะครับซึ่งน้ำในข้อเข่าเนี่ยจะเป็นการป้องกันการแข็งตัวของเลือดนะครับถ้าไม่มีการแข็งตัวของเลือดก็จะไม่มีการหายของเอ็นครับ
อืม ส่วนใหญ่เท่าที่เอ่อคุณหมอบอกมาอาการหนักๆเนี่ยจะเกิดขึ้นกับนักกีฬา
เนื่องจากว่าโรคที่เป็นเหล่านี้นะครับเอ็นที่ฉีกขาดเนี่ยมักจะเป็นในคนอายุน้อยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีอุบัติเหตุที่รุนแรงมากพอที่ทำให้เอ็นฉีกขาดใช่ไหมครับซึ่งอุบัติเหตุที่พบบ่อยเนี่ยคือจริงๆถ้าอุบัติเหตุจากรถยนต์ก็พบได้แต่จริงแล้วในคนหนุ่มสาวเนี่ยที่มักบ่อยมากกว่านั้นคือการระหว่างการเล่นกีฬานะครับเช่นเล่นฟุตบอลเช่นเข้าผิดทาง
อืม อืม ครับ อ๋อ อา
นะครับหรือมีใครมาขัดขัดแข้งขัดขา
ผิดมุม
บิดมุมนะครับใช่ก็เกิดการบาดเจ็บได้
ก็บาดเจ็บได้ และอย่างของคุณพี่ท่านนี้นะครับใส่
นะครับ ครับ
อาจจะใส่ส้นสูงเดินขึ้นบันไดแล้วเกิดเท้าพลิก
ครับ คือประวัติของของคุณภัทราพรเนี่ยอยู่ในกลุ่มอายุน้อยนะครับแล้วก็บาดเจ็บหลังจากนั้นเนี่ยสามารถที่จะเดินต่อได้นะครับแต่ยังมีการเจ็บอยู่การที่มาหาหมอตรวจเนี่ยเป็นการที่ที่ที่ดีแล้วนะครับที่มาลองมาให้ให้ตรวจเพื่อยืนยันการวินิจฉัยว่าไม่ได้เป็นอะไรที่รุนแรงนะครับแต่คงจะต้องตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวขอ
อาการแบบนี้
ค่ะ
อนุญาตเชิญคุณภัทราพรไปนอนที่เตียงนะครับคราวนี้พอมาถึงที่บริเวณข้อเข่าเนี่ยเราจะมีการดูเปรียบเทียบกันสองข้างนะครับและนอกจากที่จะดูแล้วเนี่ยเราเวลาเราดูเราก็ดูว่าลักษณะของการบวมของข้อเข่ามีไหมแล้วก็มีลักษณะของอย่างที่มีประวัติอุบัติเหตุนะครับ
ครับ
มีการบิดหมุนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ดูว่ามีลักษณะของเลือดออกหรือเปล่ามีรอยฟกช้ำไหมนะครับซึ่งอันนี้ก็ดูดูค่อนข้างจะปกตินะครับดูสองข้างเปรียบเทียบกันจะเห็นว่าข้อเข่าของคนปกติเนี่ยจะมี เป็นรอยเขาเรียกว่ารอยลักยิ้มของข้อเข่านะครับซึ่งจะ
ตรงลูกสะบ้าใกล้ลูกสะบ้า
มาอยู่ข้างๆนะครับอยู่จริงๆเอ็นเอ็นลูกสะบ้านะครับนี่จะเห็นรอยลักยิ้มของลูกของข้อเข่านะครับ
ใช่ อะฮะ ครับ
ถ้ารอยลักยิ้มมันหายไปก็แสดงว่ามันอาจจะมีน้ำในข้อเข่าซึ่งอาจจะเป็น
อ๋อ
เป็นลักษณะของอาการแสดงที่บอกในเรื่องของการที่มีข้อเข่าอักเสบหรือข้อเข่าบวมอยู่นะครับซึ่งของคุณภัทราพรนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติเพราะเป็นสองข้างพอๆกันนะครับหลังจากนั้นผมก็จะถามคุณภัทราพรปวดตรงไหนนะครับ
ปวดตรงเนี้ยค่ะอาจารย์
ชี้สิครับ อ๋อปวดตรงตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวใช่ไหมครับไม่มีปวดไปที่อื่นเลยนะครับนะหลังจากนั้นก็ผมก็จะดูไอ้บริเวณรอบๆข้างตรงนี้เจ็บไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์ ค่ะ ตรงนี้ไม่เจ็บค่ะอาจารย์ค่ะ
ไม่เจ็บเลยนะครับ หลังจากนั้นก็จะมาคลำรอบๆข้อข้อเข่านะครับว่ามีเจ็บตรงไหนตรงนี้เจ็บไหมครับ
ไม่ค่ะอาจารย์
ไม่เจ็บนะครับ
ค่ะ
ตรงที่ปวดนี่คือตรงนี้นะครับขออนุญาตกดเบาๆนะครับอย่างนี้เจ็บไหมครับ
ตรงตรงเนี้ยค่ะอาจารย์ เจ็บค่ะอาจารย์
เจ็บมากไหม
ค่ะ
ตรงนี้เจ็บไหมครับ
เจ็บค่ะ
เจ็บนิดหน่อยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เออเดี๋ยวลองงอเหยียดเข่าให้ผมดูหน่อยสิครับ
ค่ะ
งอเหยียดเข่าข้างซ้ายเลยนะอ่างอเหยียดสิ งอเข่างอเข่าเข้าไปครับเหยียดใหม่สิครับ อ่างอครับ เวลางอเหยียดเข่าอย่างนี้ปวดไหมครับ
มีปวดบ้างค่ะอาจารย์
มีปวดบ้างเล็กน้อยคือปวดอยู่ที่ตรงบริเวณตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
อ่าเดี๋ยวขอคุณพระพรนอนนิดนึงสิครับ
ค่ะ
อันนี้คือเรากำลังเช็คอะไรฮะ
อัน อันนี้ก็คือเป็นการเช็คเอ็นไขว้หน้านะครับ ผมมีการจะเห็นว่าผมมีการเลื่อนของข้อเข่าไปหน้าต่อกระดูกต้นขานะครับ
ครับ
ถ้าเอ็นไขว้หน้าขาดจะมันจะได้ความรู้สึกอะครับว่า
มันจะคลอนเลยใช่ไหม
มันจะกรอนแล้วก็จะรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรมาเชื่อมเยอะนะครับ ถ้าการตรวจอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีการตรวจถ้าเกิดเอ็นไขว้หน้าที่ยังปกตินะครับ ก็เหมือนเวลาเราดึงเสื้อนะครับ มันจะได้ความรู้สึกที่เป็นลักษณะเหมือนกับเขาเรียกว่า
อ๋อ
hard end point ก็คือว่ามันไม่มันมีการตึงของเอ็นไขว้หน้าอยู่นะครับนอกจากนั้นการตรวจเอ็นไขว้หน้าอีกอันหนึ่งนะครับที่ตรวจได้ไหนลองงอเข่าประมาณสักเก้าสิบองศาสิครับนิดนึงนะครับเราก็จะทำการตรวจโดยการโยกจะเห็นว่าเราต้องนั่งทับเท้าของคนไข้นะครับแล้วก็มีการดึงมาข้างหน้านะฮะถ้าปกติก็จะมีจะไม่สามารถดึงขึ้นมาได้
ครับ แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดเอ็นขาด
นะครับ ถ้าเอ็นขาดมันก็จะดึงเข้ามาได้แต่ไม่ได้ดึงเข้ามาได้เยอะมากครับจะมีการเคลื่อนที่นะครับอย่างก็ตามเราต้องมีการตรวจเปรียบเทียบกันอีกกับอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะครับในขณะเดียวกันเราก็ต้องมีการกดลงไปข้างหลังซึ่งอันนี้เป็นการตรวจเอ็นไขว้หลัง
แต่จะมีแบบล็อก อ๋อ ครับ
นะครับอ่ะนะครับ
แต่สำหรับคุณพี่ภัทราพรนี่ปกติ
อยู่ในเกณฑ์ปกติครับ เอ็น ที่ เอ็น ที่ตรวจดูทั้งหมดนะครับอย่างนี้เป็นเป็นการตรวจ เอ็น ด้านด้านในนะฮะ
ครับ
เอ็น ที่อยู่ข้างครอบรอบรอบเข่าด้านในนะครับก็เป็นการตรวจดูซิว่ามีการเปิดอ้าไหมนะฮะนี่ก็คือตรวจ เอ็น ด้านนอกนะครับอันนี้กูตรวจคร่าวๆแล้วของคุณพระพรอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ เอ็น ไม่ได้มีการฉีกขาดแต่อาจจะมีการอักเสบของ
ค่ะ
เอ็น ด้านในอ่ะเดี๋ยวเชิญคุณพระพรขึ้นมาสิครับ
เอาละครับสำหรับคุณภัทราพรเท่าที่ตรวจเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มีอาการบาดเจ็บตรงเอ็นบริเวณไหนนะครับที่คุณหมอบอก
ก็จริงๆของคุณพระพรนะครับข้อดีก็คือว่าไม่ได้เป็นเยอะนะครับแต่ว่า
ค่ะ
เอ็น เนี่ยนะฮะจะเห็นว่าข้อเข่าเนี่ยที่เมื่อกี้ผมตรวจคือตรวจ เอ็น ไขว้หน้า เอ็น ไขว้หลังนะครับที่มีการโยกจากท่าเก้าสิบองศานะครับแล้วก็
ครับ
เอ็น ด้านในกับ เอ็น ด้านนอกของคุณพระพรเนี่ยมีการปวดเพราะมีการอักเสบของ เอ็น ด้านใน
อืม
นะครับคือตรงตรงนี้นะครับที่เขาเรียกว่า
อืมค่ะ
เอ็ม ซี แอล นะครับเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะแต่ก็คือ
ครับ
เอ็น ด้านในของข้อเข่านะครับซึ่ง เอ็น นี้เป็น เอ็น ที่สำคัญเป็นหนึ่งในสี่ของเอ็น
อืม
ที่สำคัญของข้อเข่านะครับมีการอักเสบเล็กน้อยนะครับซึ่งเกิดอาจจะเกิดจากการที่ตอนที่เราเดินขึ้นบันไดหรือลงบันไดแล้วมีการบิดหมุนอาจจะมีการฉีกขาดบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับคือไม่ได้ไม่ได้ถึงกับจะต้องเอ่อทำการผ่าตัดอะไรทั้งสิ้นนะครับตอนนี้อาการน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆจากวันที่เป็นวันแรกนะครับ
ค่ะ ค่ะ อื มค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมจะให้ยาแก้ปวดไปไปรับประทานนะครับอาจรับประทานอาจจะรับประทานแค่วันถึงสองวันเป็นยาแก้อักเสบนะครับ
อ๋อได้ค่ะอาจารย์ ค่ะ
นอกจากนั้นสิ่งที่จะต้องประพฤติปฏิบัติตัวก็คือช่วงนี้อาจจะพักเข่าอย่าเพิ่งเดินขึ้นลงบันไดนะครับแล้วก็กลับไปที่บ้านเนี่ยผมจะให้ยาทานวดไปช่วยไปนวดตรงบริเวณที่ปวดนะครับยกขาสูงนะครับอาจจะประคบน้ำแข็งในช่วงระยะต้นๆนะครับก็จะทำให้อาการปวดดีขึ้นเองเป็นการรักษาทั่วๆไปเหมือนเอ็นอักเสบนะครับไม่ได้เป็นโรคที่อันตรายใดๆทั้งสิ้น
อืม ค่ะ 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 ค่ะพอดีกังวลนิดนึงอะค่ะอาจารย์ว่าอย่าง โรคที่เป็นอยู่อะค่ะ
ครับ
จะมีโอกาสเป็นโรคแบบข้อเข่าเสื่อมอะไรอย่างงี้ไหมคะอาจารย์
ครับก็โดยทั่วไปของคุณพระราพรที่เป็นนี่คือเอ็นอักเสบนะครับแต่ว่าไม่ใช่โรคข้ออักเสบหรือข้อเสื่อม
อืม อ๋อค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
มันเป็นมันเป็นโครงสร้างคงละตำตำแหน่งการของการเกิดโรคนั้นการที่มีเอ็นข้อเข่าอักเสบไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นโรคข้อเสื่อมนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณพระราพร
ค่ะ ค่ะ
มีการหกล้มบ่อยๆหรือมีการบิดหมุนบ่อยๆแม้จะเอ็นจะอักเสบหรือไม่อักเสบก็ตามแต่บางทีเนี่ยถ้าเราล้มผิดท่า
อืมค่ะ อืม
กระดูกอ่อนที่ที่อยู่รอบๆเนี่ยอาจจะถูกกระทบกระแทก
อ่า
และอาจจะเป็นชนวนหรือว่าเป็นต้นเหตุของการเกิดข้อเสื่อมตามมาได้
อืม ค่ะเราเราจะกลับมาใส่ส้นสูงได้เหมือนเดิมไหมคะอาจารย์
อ๋อ
จริงๆเนี่ยส้นสูงเนี่ยนะครับจริงๆไม่แนะนำให้ใส่เป็นระยะเวลานานนะครับการใส่ส้นสูงเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยคือจะเห็นว่าในผู้หญิงเนี่ยการใส่ส้นสูงมีความจำเป็นนะครับเพราะว่ามีเรื่องของการสวยงามแต่ว่าอาจจะใส่มาทำงานนะครับแต่ว่าอยู่ในรถถ้าขับรถก็อาจจะใช้เป็นรองเท้าธรรมดาการใส่ส้นสูงนอกจากจะมีผลทำให้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมากขึ้นแล้วยังมีผลต่อโครงสร้างหรือชีวกลศาสตร์ของข้อเข่าและข้อเท้าร่วมด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าเท้ามันจะต้องยืนเหยียดอยู่ตลอดเวลา
ถูกต้องครับแล้วก็อาจจะมีผลทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายล้มง่ายอีกนะครับ
เอ๊ะคุณหมอครับในกรณีคุณผู้ชมทางบ้านถ้าเกิดเจอปัญหาแบบคุณภัทราพรเนี่ยนะครับ เท้าพลิกเท้าแพลงแล้วเกิดอาการบาดเจ็บบวมเกิดขึ้นเนี่ยการปฐมพยาบาลเบื้องต้นตอนที่อยู่ที่บ้านควรจะทำยังไงครับ
ครับ คือหลักการปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับคนไข้ที่สงสัยจะมีเอ็นฉีกขาดหรือเอ็นอักเสบนะครับก็ทำง่ายๆในการเขาเรียกว่าหลักการ RICE นะครับ R I C E
คือ
RICE ก็คือ rest คือพักนะครับ I ก็คือน้ำแข็ง ice นะครับ C คือ compression คือพยายามหาผ้าอาจจะเป็นผ้าผ้าพันผ้าพันแผลนะครับมาพันรอบๆข้อนะครับ E ก็คือ elevate ก็คือการยกข้อหรือยกข้อบริเวณตำแหน่งนั้นขึ้นสูงแล้วก็ใช้น้ำแข็งประคบประมาณ
ทำไมต้องยกขึ้นสูงด้วยครับ
ยกขึ้นสูงเพราะว่าตรงตำแหน่งที่มันเกิดการอักเสบมันจะเกิดการบวมการยกขึ้นสูงเนี่ยนะครับจะเป็นการลดบวมนะครับเพราะว่าเป็นการลดโอกาสที่จะเกิดการเส้นเลือดไปเลี้ยงที่บริเวณนั้นและเกิดการบวมคั่งของของเส้นเลือดเกิดขึ้นนะครับ
ยกสูงแล้วก็เอาน้ำแข็งประคบนะครับ
ใช่ครับแล้วก็แล้วก็พักไปสักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันก็จะทุเลาลงอย่างถ้าสมมติว่าปฏิบัติตามนี้แล้วอาการยังไม่ดีขึ้นก็จำเป็นอาจจะต้องมาพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็มันก็จะทุเลาลง คุณหมอครับอย่างคุณภัทราพรนี่ถือว่าเป็นเคสเล็กน้อยมากเลย
ใช่ครับ
และสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่ชมเรื่องราวของเรามาเนี่ยนะครับเขาจะมีวิธีป้องกันตัวยังไงครับที่ไม่อยากจะให้ตัวเองนั้นเป็นคนที่มีข้อเข่าเสื่อมครับคุณหมอ
การประพฤติปฏิบัติตัวที่สำคัญเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับตัวของผู้ป่วยเองนะครับอันที่หนึ่งคือจะต้องหลีกเลี่ยงการน้ำหนักเพิ่มนะครับข้อเข่าเสื่อมเนี่ยให้ให้นึกสภาพของข้อของเราเนี่ยเปรียบเสมือนยางรถยนต์นะครับยางรถยนต์ของเรากระดูกอ่อนที่ผิวข้อคือสีฟ้าๆเหมือนดอกยางหรือว่าเป็นยางรถนะครับถ้ามีการใช้งานของดอกยางที่เยอะมากขึ้นก็จะมีการสึกหรอต่อไปจนกระทั่งดอกยางสึกถ้าเป็นถึงจุดที่ดอกยางสึกแล้วด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันยังไม่มีทางทำให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมได้นั้นสิ่งสำคัญอันดับแรกคือการออกกำลังกายที่เหมาะสมการเดินเป็นการบริหารที่ถูกต้องนะครับเป็นบริหารที่ดีการว่ายน้ำการเล่นโยคะการการบริหารเหล่านี้นอกจากได้ความแข็งแรงของกระดูกและกล้ามเนื้อแล้วยังเพิ่มความสมดุลหรือว่าเขาเรียกว่า
ครับ
balance ของคนไข้ร่วมด้วย นอกจากนั้นการกินอาหารก็ต้องกินอาหารที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงการประพฤติปฏิบัติตัวที่อาจจะทำให้ข้อมันเกิดอันตรายมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นการนั่งยองๆนั่งพับเพียบ นั่งคุกเข่านั่งกับพื้นหรือว่าขึ้นลงบันไดสำหรับคนที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมแล้วก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ
ก็รู้สึกว่าคำแนะนำของคุณหมอเนี่ยดีมากๆเลยค่ะก็อาจจะเป็นแนวทางที่เราให้ให้เรามาระวังมากขึ้นจะได้ไม่เป็นซ้ำอีกฉะนั้นก็อาจจะนำไปปฏิบัติก็เผื่อจะได้ให้หายจากตรงนี้อะค่ะ